สวัสดีครับวันนี้มารีวิวกันแบบเบาๆนะครับผม อันนี้เป็นนะคะอุปกรณ์ที่ใช้กันกับ โน้ตบุ๊กนะครับ เขาเรียกว่า อ่า multifunction hub นะครับ อันนี้เป็นของยี่ห้ออ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ อาจจะอ่านว่า base แล้วก็ us ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็หาชื่อของมันที่แท้ทรูไม่ได้นะตอนนี้ไม่เห็นมีใครรีวิวรุ่นนี้เลยนะครับ ผมอะบังเอิญว่าไป present งานนะคะ ไปขายงานกับลูกค้า แล้วไปยืมอุปกรณ์อันนี้ครับ จากคนอื่นนะครับ เพื่อที่จะต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ทีเนี้ยก็เลยเกิดโป๊ะเชะขึ้นมาว่า ไอ้เหี้ยแม่งเจ๋งมาก มันเจ๋งมากคุณดูจากรูปมันนะครับ เห็นไหมครับ ว่าของที่อ่าของแท้เนี่ย มันจะเงามากเลยนะครับ เห็นครับ เราอ่านว่า B base us เนาะแต่ว่ารวมแล้วหรือเขาอ่านรวดเดียวก็ไม่รู้นะ มันเป็นของจีนนะครับ แต่อันเนี้ยมันโอเคมากเลยนะ ผมสั่งของเนี่ย ก็รออยู่หลายวันนะครับ ทาง Shopee นะครับ เอาเอายี่ห้อนี้มา search เลยครับ เมืองไทยหาได้หาที่จำหน่ายได้ยากมากนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยครับ ตัวนี้ผมแนะนำมากๆเลยนะครับ ว่าจะมีฟังก์ชันของอะไรบ้าง เราดูจากตรงนี้นะครับ ข้างกล่องเห็นไหม ตัวนี้เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็น เห็นไหมครับ ตัวใหญ่ๆ ตรงนี้คือช่องใส่ เอส ดี กับ ที เอฟ นะครับ ตัวนี้เป็น เอช ดี โฟร์ เค นะครับ เป็นเอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เป็นสาย เป็นช่อง ยู เอส บี แล้วก็ ยู เอส บี C Type C นะครับผม เนี่ยครับ ตามรูปก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ ตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับ เนี่ย ตัวการถ่ายโอนข้อมูลอะไรต่างๆอ่ะค่อนข้างดีมากๆเลยครับ ผมใช้มาประมาณครั้งเดียวครับ ครั้งเดียวถ้วนนะครับ แต่ว่า เอ่อ พกพาติดกระเป๋าโน้ตบุ๊กไปนะครับ เนี่ยแพ็กเกจก็ดูดูโอเคมากๆเลยครับ ดูดีมากเลยดูสิ เนี่ยครับ เนี่ยแกะออกจากกล่องมาเนาะ เปิดอันนี้มานะครับ เห็นไหมครับ ดูดีมากๆนะครับ ในกล่องมีอุปกรณ์ จริงๆแล้วอันเนี้ยจะมีเป็นเหมือนแผ่นแผ่นฟิล์มอันเนี้ยครับ ติดมาให้เนี่ยเห็นไหมผมแกะออกแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวคู่มือมาให้นะครับ คู่มือนะครับ แล้วก็จะมีตัวเหมือนใบรับประกันนะครับ Warranty Card อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีมาให้นะครับ แต่ว่าเหมือนผมจะทิ้งไปแล้ว จะเป็นเขาจะมีแผ่นสติกเกอร์เนี่ยมาให้ น่ารักน่ารักเห็นไหม เป็นมีสติกเกอร์แบบนี้มาให้ประมาณ สี่ ห้า หก แบบ ไม่ทันได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ แปะเข้าแปะออกแปะออกแปะเข้าจนหน้าจอแบบเนี่ย ดูดิ เป็นรอยหมดแล้วเนี่ย แต่ถูออกได้ไม่เป็นไร เพราะว่าหน้าจอมันแบบดูพรีเมียมดูโอเคมากนะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นหน้าจอแบบ ดูดิ ดูโอเคมากเลยอะเนี่ย เห็นปะใสๆ แต่ตอนปรากฏภาพจริงอะครับ มันจะไม่ขึ้นอะไรเยอะนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้นะครับ อันตรงเนี้ยดีนะครับ น้ำหนักก็ถือว่าหนักอยู่ครับ ไม่ได้เบานะ หนักอยู่นะ มีน้ำหนักอยู่ พอพอกระชับมือนะครับ เอ่อ ตัวนี้เป็นสาย ยู เอส บี C นี่ ทำแบรนด์เบิร์นอะไรค่อนข้างที่จะแบบโอเคมากๆเลยนะครับ เนี่ย baseus อ่ะ มี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ให้ สาม ช่องนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็น เอส ดี card แล้วก็ตัวนี้เป็นเหมือน เขาเรียกอะไร micro micro เอส ดี ให้ ตัว เอส ดี ธรรมดา อันนี้เอาไว้โหลดการ์ดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่ผมต้องการจะใช้ก็คือตัวนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เอาออกเป็น โฟร์ เค ด้วยนะ ด้วยความที่ตัวระบบของเขาอะตั้งค่ามาดีอยู่แล้ว แล้วก็คอมเราก็ใช้ของที่แพงอยู่แล้วนะ มันก็เลยจะส่งภาพอะไรต่างๆให้ที่ให้ได้ดีมีคุณภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรีวิวกันนะว่ามันจะเห็นอะไรบนหน้าจอ อ่ะ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน เห็นไหม เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าหน้าจอจริงจะเกิดอะไรขึ้นกับมันบ้าง แล้วก็อันนี้อีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกันลื่นนะครับ นี่ ด้านหลังมีนู่นนี่นั่นเนี่ย สติกเกอร์แกะออกได้นะ มันไม่ได้มีอย่างนี้มาเห็นปะ จริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้นะ สวยนะ โอเค มาจากประเทศอะไรวะเขาดูไชน่านี่แหละจีนปะอันนี้เอาไปสั่งซื้อมาใช้กันได้นะครับ ผมซื้อมาประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะ ตัวเนี้ยแปดร้อยหกสิบบาทหรือยังไงนี่แหละ อันนี้ติดไว้ให้มันเป็นสัญลักษณ์ว่าอันนี้ของเรานะอะไรเงี้ย แต่หาคนใช้แบบนี้ยากนะ น้อย แล้วก็ถูกมากนะ ถ้าจะไปซื้อของยี่ห้ออื่นเนี่ย ไปดูมาแล้ว ราคา สองสามพันอะ เนี่ยอันเนี้ยแปดร้อยหกสิบบาท หัก เอ่อ ค่าโปรโมชั่นในการใช้งานนู่นนี่นั่นของระบบแล้วอะ ใช้จ่ายอยู่แค่แปดร้อยสิบห้าบาทเองอะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูรีวิวตัวอุปกรณ์นะครับ มัลติฟังก์ชันที่เป็น อ่า hub ตัวนี้นะ กำลังเปิดคอมครับ เดี๋ยวเสียบไว้เลยนะครับ ให้เห็นมันจะมีไฟขึ้น แต่ไฟมันจะขึ้นบอกสัญญาณสถานะแค่อันเดียวนี่นะ ไม่มีอะไรเลย อันเดียวก็คืออันเดียวเลยจบ เนี่ย ไม่มีอะไรเลยก็คือไฟขึ้นแค่นี้แหละ จบแล้ว ทุกอย่างจบแล้ว ให้รู้ว่าติดนะ อ่ะ ลองเสียบ ยู เอส บี กับเขาหน่อย อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ เดี๋ยวให้ดูว่ามันจะขึ้นอะไรเนาะ ให้ดูที่อุปกรณ์ อ่ะ เสียบด้านนี้ อ่ะ เนี่ย มันก็ไม่ได้มีไฟอะไรแจ้งเตือนนะครับ เห็นปะ หน้าจอยังไม่มานะ เดี๋ยวแป๊บนึง มันจะเป็นรอยมือได้ง่าย ใครอยากติดฟิล์มของเดิมมันไว้ก็ได้นะ แต่ผมอยากใช้ของแบบเรียวๆอะ เรียวๆแบบแท้ๆอะ ซื้อมาแปดร้อยกว่าบาทแล้วอยากใช้ อันนี้จะเสียบ ยู เอส บี ได้อีก ไอตัว Type Type C ได้อีกช่องหนึ่งด้วยนะครับ อ่ะ ที่หน้าจอขึ้นมาแล้วนะ ก็คือเท่านี้เลยครับ ที่จะรีวิวก็คือ เอ่อ เสียบแล้วมันขึ้นไฟแค่นี้นะคะ ปรากฏแค่นี้ ถ้าเกิดใครใช้อยู่ก็ไม่ต้องตกใจนะ มันจะขึ้นแค่นี้แหละ บอกสถานะ ให้เราไปดูที่หน้าจอเอานะครับ หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะ เนี่ย มันก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย เห็นปะเนี่ย เออ แค่นั้นเองนะ โอเค งั้นก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ อุปกรณ์ดีๆแบบนี้นะครับ มาบอกต่อกัน baseus นะ อ่านตามภาษาเราก็แล้วกันเนาะ แล้วมันจะอ่านว่า Baseus อะไรก็ไม่รู้นะ สักอย่างอะสักอย่างเป็น เอ่อ superlative นะ อันนี้อ่านได้อยู่ superlative แปลว่าอะไรไม่รู้อะ superlative multi function multifunctional hub อ่า ยี่ห้อนี้ย้ำไว้นะครับ baseus ตามที่ผมอ่านเนาะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอ่านถูกต้องหรือเปล่าขออภัยด้วยนะครับ ยี่ห้อนี้ผมทดลองใช้มาแล้วหนึ่งครั้งถ้วนนะครับ เอ่อ ใช้ทุกรูเลยครับ โหลดงานนะครับ โหลดนั่งโหลดบนรถนะครับ ยู เอส บี สามตัว แล้วก็ใช้ตัว เอส ดี card หนึ่งอัน แล้วก็ hub ตัวที่เป็น Type C หนึ่งช่อง ครบใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แปดร้อยกว่าบาทนะครับ ลองไป search ดูอยู่ใน Shopee ครับ ไม่แพง แล้วก็จัดส่งก็ใช้เวลาสักนิดนึงครับ มาจากต่างประเทศเลย เห็นไหมครับ ตัวนี้เสียบเข้าไปแล้วนะ แน่นกระชับมากนะคะ กระชับมากๆ ยู เอส บี Type C เพราะว่าตัวนี้มันต้องใช้ hub เนาะ ดึงออกโคตรยากเลยเนี่ย เพราะว่ามันแน่น แต่ว่าถือว่าดีนะ เพราะอุปกรณ์พวกนี้โดยปกติแล้วอะเคยเห็นคนใช้อะมีปัญหาตรงเนี้ย ช่วงเนี้ย เนี่ยช่วง ช่วงข้อต่อรอยต่อตรงเนี้ยกับช่วงหัวสายตรงนี้นะครับ ที่มันจะชอบแบบหลุดหรือว่าเซนซิทีฟอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูงานประกอบเขานะ แน่นดีเหลือเกินนะครับ อ่ะ เนี่ย งานประกอบเขาค่อนข้างโอเคนะ เห็นปะ งานพรีเมียมมากเธอเหมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลยอะ ดูดิ เห็นไหม สายเนี่ยมาหนาเลยนะ หนาเลยนะ มาคืองานมันมาแบบนี้อ่ะ ก็ต้องใช้เป็นตามสภาพแบบนี้ มันอาจจะใหญ่เทอะทะสำหรับบางคนไป แต่ว่า รูปลักษณ์มันดูโอเคนะคะ ไปวางที่ไหน ไปนั่งทำงานที่ไหนเนี่ย หรือว่าไปต่อสายที่ไหนอ่ะ มันดูไม่กระล่องกองแกงมากๆเลยนะ ตัวเนี้ยที่ที่ชอบแล้วก็ พอหยิบของคนที่เรายืมมาของลูกค้าด้วยนะ หยิบมาปุ๊บ เฮ้ย ตายห่า แม่งโคตรดีเลยว่ะ เหี้ยยี่ห้ออะไรวะ อะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บพลิกมา อ้าว กำลังนั่งต่อ ไอเนี่ยครับ โปรเจคเตอร์เนี่ยครับ search search รีบ search ดูไว้ก่อนอะเพราะว่าเรายืมเข้ามาแล้ว พอเราวางแบบนี้ปุ๊บ เอ้ย มันหนึบ เห็นปะเนี่ย มันหนึบติดเลยอะเนี่ย มันค่อนข้างมีแรงหน่วง เพราะว่ามันมีตัวกันลื่นให้นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าแบบจะกระล่องก้องแก๊งอะไรมา เขาออกแบบดีไซน์มาดีกว่า ผมก็ไม่เคยใช้ยี่ห้ออื่นนะ จริงๆแล้วอะ เออ พอ พอถึงจุดหนึ่งที่มันจะต้องใช้มากกว่านั้นนะครับ พวก อ่า สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เวลาต่อ present งาน ขายงานลูกค้า กับเวลาเราต้องโหลดการ์ด เวลาเราไปออกกองถ่ายอะไรเงี้ย อันนี้จำเป็นมากๆเลยครับ ก็เลยรู้สึกว่ามาแนะนำมารีวิวกันนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ เนี่ยทำมาดีมากๆเลย ผมอ่านว่า baseus แล้วกันนะ อ่านว่า baseus แล้วกันนะ ใน ใน ในความคิดของผมเองนะ ส่วนใครจะอ่านแบบที่ถูกต้องแบบไหน ก็มาแชร์กันนะครับ สะกดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หน่อยนะ baseus ผมอ่านตรงนี้เนาะ base B A S E แล้วก็ us แต่มันจะอ่าน baseus baseus อะไรก็ว่าไปนะ ตรงนั้นอะแนะนำกันมาหน่อยได้ไหมว่ามันอ่านว่าอะไร อ่ะ มารีวิวนะครับ เห็นไหม งานประกอบเขาอะค่อนข้างดีเลยอะ สวยอะ เนี่ยเห็นปะ สวยเลยอะ มี เอ่อ อะไรบอกไว้เขียนไว้กำหนดไว้ไม่ได้เป็นงานงี่เง่ากองแกงนะครับ เป็นงานที่แบบค่อนข้างโอเคอะ เนี่ยสายงานประกอบเห็นไหม ไม่มีแบบ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรไม่มีเลยนะ ดูดิ เห็นปะ โอเค โอ้ยแมวเดินผ่าน นะครับ ก็มารีวิวประมาณนี้ไว้นะครับ สายอะไรก็หนาป่ะ เนี่ย ดีครับ ดีนะ มาบอกต่อนะครับ ตัวนี้แปดร้อยกว่าบาทเองนะ แปดร้อยกว่าบาทนะครับผม ใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนนะครับ ตรงนี้บอกต่อกันไปนะ เพราะว่า บ้านเราอ่ะไม่มีใครนำเข้ามาขาย ตอนนี้ยังไม่มีใครนำเข้ามาขายเลย ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันเหมาะกับการใช้งานเป็น มัลติฟังก์ชันจริงๆนะ สำหรับใครที่อยากจะใช้เป็นพวกสายลงสายแลนเขามีให้เลือกตั้งแต่ราคาแบบหลัก ห้าร้อย แปดร้อย ไปจนถึง สองสามพัน ลองเข้าไปดูในเว็บเขาได้นะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมใน YouTube ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมีข้อมูลด้าน ไอ ที เทคโนโลยีดีๆมาฝากกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ